สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็ง ชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ
วันนี้มาตลาดมหาชัยค่ะ ลุงประสานกำลังซื้อเป็ดอีกแล้ว
200เนาะ
ไม่แพงค่ะ ตัวละ200ตัวใหญ่มากเลย2 โลกว่า
ไก่ตัวละ 150
ไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อ
อ่ะ ไก่บ้านหรือว่าไก่
เลยค่ะกำละ10 บาท 3 กำ20ค่ะ
ชอบกินกุ้งย่าง
เอา3 กรัม
โอ้ ไม่มีแบงค์ย่อยหรือเท่าไหร่เลยสแกนได้หรือเปล่าหรือไม่ได้
ได้ค่ะ โอนได้ค่ะ
เอาผักอันนั้นเอาไหมนั่นน่ะ
ไม่นอนมีตังค์หรือเปล่ามันไม่แพงมาก
เดี๋ยวนะ กำหนึ่ง เอาตองกำหนึ่ง
โอ้โหกำเยอะมาเลย กำเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยนะ อืม3 อัน 20ครบหรือยัง
อีกกำนึงค่ะ
โอ้ยกำเนื้อผักไผ่นี่ไหม
เออผักไข่เอา
นั่นละเอาละ นั่นละโอเค
โอ้โห มาตลาดลาว
40
ไม่มีตังค์ย่อย ให้แม่ค้า
อ่ะเอา แบงค์นี้ให้ไปกันแล้วกัน
เดี๋ยวจะพาดู ผัก นี่เขาขายกำละ10 บาทนะ แต่ว่ามัน พอสายๆหน่อยเขาจะขาย3 กำ 20ตอนนี้ลุงประสานหิว
ขอบคุณ
เดี๋ยวค่อยๆให้ทายก่อน
อันนี้น่ากิน
มีหลายอย่าง ถ้าใครจะมาเนี่ยวันอาทิตย์เขาจะมีตั้งแต่เช้ายันบ่าย อุ้ยมีแมงกินูน
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องไป ถึง ช่องตาอู ซื้อสตอค่ะ โอเคแค่นั้นแหละ
นี่ครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ มัดละ50 บาท
ปลาลิ้น เอาครึ่งโลแล้วกันเนาะ
อันนี้ครึ่งโลใช่ไหมคะ
อืม
ก็อยากได้ดอกไงของเจ้า
เออ
เก็บขึ้นแล้วก็
อืม
ซื้อเห็ด ซื้อเห็ด
เป็นไร
เห็ดหยังก็เห็ดบด เห็ดบดโลละ200เด้อค่ะ มีหอนมะขอ อันนี้ก็โล200คือกัน อันนี้ไข่ผำ ประสานใจใหญ่เลย ทีนี้เราจะไปตามหาปลาร้า ปลาแดกตวงพี่น้อง ตวงโพดโพหอมหอม แม่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปลาร้า เดี๋ยวเราไปต้มเอง ซื้อปลาร้าโลละ 60 บาท ซื้อ 2 โล
ฝรั่งกำไหม 5 บาท
โอ้ เป็น 30
ได้ค่ะ
ฝรั่งไปกำหนึ่ง มีอะไรอีก
เรามา
ที่ไม่เอาแล้ว
เรามาช้าเนี่ยดีอย่าง เขาจะขายถูก ไป
พอแล้วนะ
ทีนี้เราก็กลับ มาสายๆ เนี่ยจะดีอย่างนะ เพราะว่าคนกลับหมดแล้ว ทีนี้ของเขาเหลือแล้วมันจะถูก <laughs> เราก็อาศัยได้กินได้ของถูก แต่มันก็สวยอยู่เหมือนเดิม เหมือนตอนเช้าอ่ะ ดู อ่ะ
มีหรือเปล่า
เอาไว้นั่นแหละ 1,000 ไม่หมดใช่ไหม
ฮะ
หมดไหม โอ้ ได้ของถูก
900 กว่า
เอาขนมไปกินในข้างหน้า สรุปวันนี้ 900 กว่าบาท หิ้วจนเต็มมือเต็มไม้
ได้เป็ดได้
ได้เป็ดได้ไก่ค่ะ
350
ไป เดี๋ยวเรากลับกันเลย มาดูวันนี้ซื้อของมหาชัย ได้เป็ด เป็ดตัวนี้ 2 กิโล จริงๆ เขาขายกิโล 150 แต่พอเราไปประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 นะ มันจะลดเหลืออยู่ เนี่ย ตัวเนี้ย 200 ไก่ก็ 150 เขาทำให้ แต่ว่ามันยังไม่ได้เอาไส้เอาอะไรออก ส่วนสะตอนี่ก็ 100 ได้ 10 ฝัก ก็จะมี นะคะ มีเห็ดลม เอาไว้แกงมันเป็นเห็ด น่าจะเห็ดอันนี้น่าจะเป็นเห็ดที่เขาเพาะ ตอนเช้าขายโล300พอสายๆมาเขาจะขายแค่200ก็เลยมาเนี่ยนี่100ได้ถุงใหญ่ นี่ผัก อันนี้ก็ผักชีผัก ตะไคร้ อุ้ยกำ10 บาท อันนี้ก็ผักคาวตองไว้กินกับลาบเดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดลาบเป็ดค่ะพี่น้อง นี่ก็ผักกระแยง เขาจะขาย3 กำ 20 3 กำ 20มะเขือ10 บาทถุงเบ้อเร่อเลย มาถึงก็ต้องทำการคั่วเป็ดก่อน เพราะว่า เรากลัวมัน เน่าเพราะเขาเนี่ยเขาทำตั้งแต่เช้า แล่แล่แล่ ทำเป็นชิ้นๆออกมาก่อนนะเดี๋ยวเราจะทำลาบ เดี๋ยวค่อยดูตอนลาบ ค่ะสรุปเป็ดตัวนี้จะทำ2 เมนูค่ะ อันนี้จะอบ ตัวนี้ อันนี้จะอบแล้วก็มีอบกับลาบค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่หม้ออบกันเลย นี่ค่ะ ใช้อบ หม้อมันเล็กเราต้องทำเป็นสอง อบเป็นสองรอบจะได้ ทั่วกันเพราะว่าหม้อมันเล็กอะค่ะ การได้เนื้อเป็ดได้เราไปรวนให้สุกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาปรุงรส ใส่ข้าวคั่ว ใส่ผงนัว ใส่พริกป่น แล้วก็น้ำมะนาว บีบน้ำมะนาวค่ะ แล้วแต่ชอบเปรี้ยว ชอบไม่เปรี้ยวเราก็ใส่ตามใจชอบ น้ำปลา ต้นหอมผักชีใส่ไปเลย แล้วก็คน คือบ่เป็นตาแซ่บแท้ละ ขาวแอแฟะ แต่ว่า เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนจบ นี่ค่ะ หน้าตาเสร็จสรรพเรียบร้อย ชิมแล้วอร่อย อร่อยมาก ก็เดี๋ยวมาดูเป็ดอบ นี่เราอบไปเกือบครึ่งชั่วโมง นี่ค่ะ หอมหอม เดี๋ยวมาจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อาหารวันนี้เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คืออบเป็ดแล้วก็ลาบเป็ด แต่ว่านิดหน่อยยังไม่หิว ทำให้ลุงประสาน อร่อย นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ นี่ก็คือผัก แต่วันนี้ไม่ได้ชิมให้ดู เพราะว่ามันไม่หิว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้คือผักคาวตอง กินกับลาบเป็ดอร่อยค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย